สวัสดีค่ะ พบกับรายการสะกิดไอเดีย รายการที่จะช่วยสะกิดความคิดสร้างสรรค์ และแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้พบกับ Ceramic Artist เมย์กมลชนก ภาณุเวศ เจ้าของผลงานสุดเก๋ในนาม May and Clay ไปรู้จักกับเธอกันเลย
เมย์เรียนจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เรียนทางด้านเซรามิกมา ระหว่างเรียนเนี่ยเราได้เห็นงาน ตามท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันไม่มีงานแบบที่เราชอบ จริงๆ เราเป็นคนที่ชอบงานศิลปะงาน handmade อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเกิดความตั้งใจว่า เออ เราไหนๆเราเรียนทางด้านนี้มา ก็เลยอยากลองลองทำงานในแบบที่ตัวเองรัก ในแบบที่ตัวเองชอบดูอะค่ะ ก็เลยเกิดเป็นแบรนด์ May and Clay ขึ้นนะคะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเมย์นะคะ ก็อยู่ที่การนำเสนอผ่าน character ของตัวเมย์เองนะคะ เน้นการทำงานศิลปะแบบให้มีฟังก์ชันนะคะทำให้ผลงานของเมย์เนี่ยเกิดเป็น ในรูปแบบที่แตกต่างนะคะ มีความเป็นอิสระ แล้วก็ไม่อยู่ในกรอบของการกระบวนการผลิตนะคะ งานส่วนใหญ่นะคะของเมย์นะคะ ก็จะเกิดจากการที่เมย์ได้อ่านหนังสือหรือว่าแบบได้ไปดูสารคดีที่แบบที่เมย์ชอบดูจะเป็นสารคดีเกี่ยวกับธรรมชาติ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับสัตว์ที่แบบมีหน้าตาประหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราประทับใจกับอะไรสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวค่ะ ก็จะสเก็ตไว้ในสมุด เป็นไอเดียไว้ guideline ไว้คร่าวๆอะค่ะ นอกจาก งานด้านศิลปะมันก็ต้องศึกษาหาความรู้ด้านอื่นๆด้วย เช่นเมย์เรียนทางด้านการออกแบบด้านศิลปะมาใช่ไหมคะ ก็แบบอาจจะไม่ไม่มีความรู้ทางด้านการตลาดหรือว่าขายสินค้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จได้อะค่ะ กว่าที่เราจะแบบ เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรามีความรักแล้วก็ความตั้งใจ มันก็จะทำให้เราแบบมีกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบทำงานต่อไปอะค่ะ เวลาที่เมย์แบบ ไอเดียตันหรือว่าเจออุปสรรคอะไรเงี้ย เวลาเครียดๆเมย์ก็จะ ออกไป relax ก่อน การที่เราได้ออกไปเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆได้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับคนที่แบบมีความฝันหรือว่าความตั้งใจที่อยากจะทำอะไรสักอย่างอะค่ะ ก็ขอให้ลงมือทำได้เลย แล้วก็ มันก็ต้องมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าความรักและความตั้งใจของคุณนั่นแหละ ที่จะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้อะค่ะ ถ้าใครมีความรักความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างก็ขอให้ลงมือทำตอนนี้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ceramic artist อย่างเมย์กมลชนก หวังว่าทุกท่านคงได้รับแรงบันดาลใจเพื่อนำไปสะกิดไอเดียกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของสะกิดไอเดียแล้ว ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ